ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี เป็นวิทยากรกิจกรรมพัฒนารองศึกษาธิการ และผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งรองศึกษาธิการจังหวัด ที่สถาบันพัฒนาครู คณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ดร.จรินทร์ สุรเสรีวงศ์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะวิทยากร คณะวิทยากรพี่เลี้ยง โครงการพัฒนารองศึกษาธิการจังหวัด และผู้ได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งรองศึกษาธิการจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งการพัฒนาเป็น สาม ส่วนคือ ส่วนที่ หนึ่ง การเสริมสร้างสมรรถนะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนที่ สอง การเรียนรู้ในสภาพจริง ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม และส่วนที่ สาม การรายงานผลการเรียนรู้ และนำเสนอแผนกลยุทธ์การพัฒนาการศึกษาในจังหวัด ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบ สิงหาคม โดยมีนายสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ยุวดีขวาวง นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน